สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 21 สิงหาคม 2568 วันนี้ผมจะนำท่านชมย่านไชน่าทาวน์ของเมืองโตรอนโต ซึ่งเป็นจุดที่ผมเริ่มมาอยู่แคนาดาก็เลือกที่จะมาโตรอนโต แล้วก็พักในย่านไชน่าทาวน์เพื่อจะสะดวกในการจัดหาซื้อของ แล้วก็คิดว่าโตรอนโตจะสะดวกในการหางาน แล้วก็เริ่มงานและเริ่มทำงานอาชีพต่างๆ มองหาอาชีพต่างๆ ใหม่ๆ ในช่วงที่มานั้น เอาละครับ เดี๋ยวขอนำชมย่านไชน่าทาวน์เล็กๆ น้อยๆ ก่อน ย่านไชน่าทาวน์เล็กๆ อันนี้ก็จะเห็นป้ายภาษาจีน ร้านค้าภาษาจีนเยอะแยะนะครับ แล้วก็เนี่ยมีตั้งแต่ร้านขายหมูขายเป็ดนะครับ ก็ไม่แพง ซื้อข้าวหมูกรอบโปะข้าวได้ อ้ออันนี้จะเห็นรถแท็กซี่เขียนว่านิวยอร์กซิตี้เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าในโตรอนโตเป็นเมืองที่บริษัทท่องถ่ายทำภาพยนตร์อเมริกันชอบมาถ่ายทำแล้วก็จะมีการ setting ให้มันเหมือนกับอยู่ในนิวยอร์กหรือว่าในอเมริกานะครับ เนี่ยมีร้านสมุนไพรมีร้านนวดนะฮะ เพราะฉะนั้นใน 20 กว่าปีที่ผมอยู่ในแคนาดาก็ได้ไม่ผิดหวังก็ได้ทำงานในหลาย ๆ ด้าน ทั้งในร้านอาหารทั้งทำงาน NGO ทั้งถ่ายเล่นภาพยนตร์ ก็ถ้ามีโอกาสต่อไปก็คงจะได้มาเล่าเรื่องราวต่าง ๆ ให้ฟัง อันนี้ก็ข้างบนนี้ก็มีร้านติ่มซำอร่อย ร้านแว่นตานั้นก็เคยใช้บริการอยู่นะครับ ก็เป็นร้านนี่เขาเอากรวยมาตั้งเพราะเขากองถ่ายทำก็จะมาขอรถมาจอด เดี๋ยวจะได้ถ่ายทำนะฮะอันนี้ป้ายโฆษณาของพวก Real Estate มาขายที่มาให้บริการคนที่อยากจะหาที่เช่าทำธุรกิจหรืออยู่อาศัยนะครับ อันนี้ก็เป็นไชน่าทาวน์ส่วนหนึ่งเท่านั้นของไชน่าทาวน์ผมพาเดินชมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นร้านขายเซรามิก แต่ว่าดูเหมือนว่าเธอจะไปไม่รอด เริ่มจะโละของแล้ว อันนี้ก็ขายอาหารร้านสมุนไพรจีน เคยมาฝังเข็มเขามีบริการฝังเข็มข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านนวดเยอะเหมือนกัน ร้านนวด ร้านสปา นะครับ ฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นกงสุลอิตาลี แล้วก็ของ European EU นะครับบางเห็นมีคนต่อแถวเพื่อจะขอวีซ่าไปยุโรปก็ใช้กงสุลนี้ นะครับ อันนี้ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ประจำครอบครัว ส่วนข้างล่างนี่ Ray Printing นี่ก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับรับ จัดพิมพ์ โปสเตอร์ต่างๆนะครับ ผมจะเดินต่อไปอีกสักนิดนึง จะเป็นเขาเรียกว่า Art Gallery of Ontario ซึ่งเป็นสถานที่ แสดง งานศิลปะ ร่วมสมัย ของแล้วก็ข้างๆของ Art Gallery of Ontario ก็จะเป็น วิทยาลัย มหาวิทยาลัยนะฮะ OCAD Ontario College of Art นะครับของ Ontario นะครับ ก็จะมี นักศึกษาไทย มีวัยรุ่นมาเรียนงานศิลปะเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะขอพักแป๊บหนึ่งจะกระโดดไป ข้างหน้าไปชมข้างหน้า Art Gallery เลย ครับ อันนี้ก็ Art Gallery of Ontario นะครับ บนถนนจะเห็น มีรางด้วย เมืองโตรอนโตก็จะเป็นเมืองที่มีรถรางวิ่ง ด้วยนะครับ ก็เป็นรถรางเนี่ยเขามีอายุมาเกือบ100 ปีแล้วเหมือนกัน ใช้มีแล้วพัฒนามาหลายรุ่น อันนี้ก็จะเริ่มเข้าโซนด้านหน้าของ Art Gallery นะครับ ก็จะมี โชว์ให้ดูว่ามีผลงานของใครมาโชว์ นะครับ ข้างหน้าเนี่ยมีรถรางกำลังจะมาเดี๋ยว หวังว่าทันเขาผ่านมาจะได้ถ่ายให้ดู เนี่ยคุณลุงคนจีนคนนี้เขาเล่น เขาเรียกว่าวันนี้พกใช่ไหมฮะ เล่นดนตรี นะครับ นี่ครับ Art Gallery ที่นี่เนี่ยใช้สองภาษาคืออังกฤษกับฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนน้องเพื่อนๆคนไทย น้องๆคนไทย ลูกหลานคนไทยที่สนใจภาษาอื่น นอกจากภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย ก็ถ้ามีโอกาสมาที่นี่ก็มีโอกาส ในการงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ การรู้ภาษาเพิ่มเติมจะดีมาก ในขอเข้าไปดูนิดนึงก็จะเป็นตู้โชว์ผลงานศิลปะ ที่ เด็กๆนักศึกษาหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของสถาบัน ศิลปะเขาสอนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ทำงานศิลปะเสื้อผ้า จิวเวลรี่นะฮะสเก็ตบอร์ดศิลปะก็มี นะครับ อาจจะ เนี่ยอันนี้ก็สวยๆทั้งนั้น นะครับ ก็คนกำลังจะมาเที่ยว ก็ นั่นรถรางกำลังจะมาแล้ว ชมรถรางซะหน่อย อันนี้505รถรางสาย505ที่นี่เนี่ย เราตั๋วรถก็ประมาณ3เหรียญกว่า3เหรียญตกราคาไทยแลกเปลี่ยนไทยตอนนี้ก็เท่ากับ21 20กว่าเหรียญ20กว่าบาทต่อเหรียญหนึ่งใช่ไหม1เหรียญของรถรางรถสาธารณะที่นี่เนี่ย มันในมีพีเรียด2ชั่วโมงหมายความว่า สามารถที่จะแบบ เปลี่ยนสายได้เปลี่ยนคันได้นั่งกลับมาได้ไปธุระกลับมาได้ในช่วง2ชั่วโมงอ่ะใช้ตั๋วเดียว 2-3 เหรียญนั้นนะครับ ที่ผมกำลังอยากจะโชว์อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือภาพรูปภาพศิลปะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ เป็นภาพ แวนโก๊ะ ถ้าดูให้ดีเนี่ย เขาจะทำแบบลึกลงไปแล้วมันทำให้มุมมองของภาพไม่ว่าเราจะเดินไปทางไงเนี่ย เหมือนกับคุณลุงแวนโก๊ะเนี่ยเขามองเราตลอด ดูให้ดีนะครับเนี่ยผมเดินไปเรื่อยๆเนี่ยสายตาเขายังมองมาที่เราตลอด มันเป็นวิธีศิลปะอย่างหนึ่ง นะครับดูดิตอนนี้เขาก็แกก็ยังมองผมอยู่ ครับ โอเคผมขอเดินต่อมาอีกนิดหนึ่งอันนี้คอนโดใหม่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับคนเริ่มทยอยเข้าตอนนี้นักศึกษาจีนคนจีน โซนนี้ก็จะมีโรงพยาบาลเยอะมีหน่วยราชการเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ถ้าทำธุรกิจแถวนี้ก็น่าจะดีนะครับ อันนี้ก็เป็นศิลปะของ ที่อยู่ตามตึกด้วยนะครับอันนี้เป็นที่นิยมก็คือ งานศิลป์นะครับงานศิลป์ เป็นไปเคาะดูแล้วเป็นเหมือนโลหะ เป็นรูปช้างอยู่บนลูกบอล นะครับ ตรงนู้นมีโบสถ์แคทอลิกนะฮะเซนต์แพทริก แล้วก็ ผมต้องข้ามถนนนิดนึง นะ ค่าเช่า อพาร์ตเมนต์คอนโด ที่แถวๆนี้ก็เคยฟังเข้ามาก็มีอยู่ 1,000 1,200 2,000 กว่าเหรียญนะฮะ ขึ้นไปนะครับโอ้นั่น ดูให้ดีๆเราจะเห็นมีร้านพัชมนขนมไทยด้วยนะครับ ก็ แนะนำให้รู้จัก ไว้ด้วยเผื่อว่ามาจะได้มาอุดหนุน โอเคนะครับก็มีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะถ่ายภาพมาให้ดูอีกสวัสดีครับ